ปัจจุบันนี้นะครับ ตลาดแรงงานของประเทศไทยเนี่ยครับมีการแข่งขันค่อนข้างสูง มีน้องๆหลายคนนะครับ สอบถามผมมาว่า พี่ครับพี่มีงานให้ผมทำหรือเปล่าครับ บางคนก็สอบถามผมมาว่านะครับ พี่ครับผมยังหางานไม่ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาแชร์นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ เทคนิคในการหางานยังไงให้ได้งานนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่าน ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมชื่ออดิศักดิ์บรรพตปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นวิศวกรนะครับดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการอาวุโส หรือ Senior Die Casting Manager นะครับ นอกจากนี้ผมยังเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอลูมิเนียม Die Casting Specialist เป็นวิทยากรนะครับ เป็นที่ปรึกษาตามองค์กรทั่วๆไปด้วยนะครับ มีน้องๆหลายคนนะครับ สอบถามผมมาว่า พี่ครับพี่มีงานให้ผมทำหรือเปล่าครับ บางคนก็สอบถามผมมาว่านะครับ พี่ครับผมยังหางานไม่ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาแชร์นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ เทคนิคในการหางานยังไงให้ได้งานนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่านี่เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมเองนะครับ อาจจะไม่ถูกต้องตามหลักการหรือตามทฤษฎีสักเท่าไหร่ แต่หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆ คนที่กำลังมองหางานใหม่อยู่ หรือว่าสำหรับหลายๆ คนที่กำลังตกงานอยู่กำลังหางานอยู่นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนนะครับ ให้ได้งานเร็วๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ทางช่อง YouTube Die Casting and Engineering Knowledge Sharing ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ นะครับ ความรู้ดีๆ ประสบการณ์ดีๆ และเทคนิคดีๆ ทริคดีๆ นะครับ ที่ผมจะนำมาแชร์ในช่อง YouTube Die Casting and Engineering Knowledge Sharing นะครับ ขอบคุณมากครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ตลาดแรงงานของประเทศไทยเนี่ยครับมีการแข่งขันค่อนข้างสูงมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามีแรงงานต่างประเทศนะครับ หลั่งไหลเข้ามาทำงานในประเทศไทยที่มากขึ้นนะครับ แต่เศรษฐกิจกลับไม่ได้ดีขึ้น แล้วก็ โรงงานนะครับ บริษัทต่างๆนะครับทำการลดต้นทุนลงโดยการลดจำนวนคนลงนะครับ จึงทำให้การแข่งขันในตลาดแรงงานนี้ค่อนข้างสูงมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ จะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ได้หางานให้ได้มีงานทำเร็วๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ 6 เทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการหางานยังไงให้ได้งานนะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคเบื้องต้นที่ผม เป็นหลักการของผมที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับเป็น 6 เทคนิคที่ผมทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับในการที่ผมใช้หางานในปัจจุบันนะครับ ยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับให้ได้งานเร็วๆนะครับ สำหรับเทคนิคแรกนะครับ ก็คือ เราต้องค้นหางานนะครับที่เหมาะสมกับความสามารถของเราเท่านั้นนะครับ ทำไมเราต้องค้นหางานที่เหมาะสมกับความสามารถของเราเท่านั้นครับ คำตอบก็คือ ถ้าหากเรา ไม่ค้นหางานที่ตรงกับความสามารถของเรานะครับเรายื่นใบสมัครเข้าไปนะครับ บริษัทเขาก็จะคัดใบสมัครของคุณออกอยู่ดีนะครับ หรือถ้าหากคุณได้เข้าไปสัมภาษณ์งานนะครับคุณก็ไม่สามารถสัมภาษณ์งานผ่านได้อยู่ดีนะครับ หรือถ้าหากคุณโชคดีกว่านั้นนะครับคุณสัมภาษณ์งานผ่านได้เข้าไปเริ่มงานกับเขานะครับ คุณก็ทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับสุดท้ายคุณก็ต้องได้ออกจากงานอยู่ดีนะครับ จึงขอย้ำว่าคุณควรจะหางานนะครับที่เหมาะสมกับความสามารถนะครับกับสิ่งที่คุณชอบเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับในการหางานนะครับมีหลากหลายวิธีและง่ายกว่าสมัยก่อนมากนักนะครับ สมัยก่อนเวลาเราจะหางานทีนะครับเราอยากรู้ว่าที่ไหนเปิดรับสมัครงานนะครับเราต้องไปตาม board information นะครับตามโรงงานนั้นๆหรือว่าตามบริษัทนั้นๆนะครับหรือเราอาจจะไปดูตาม board information ตามหน้านิคมอุตสาหกรรมนะครับ หรือไปเปิดดูในหนังสือพิมพ์นะครับต้องไปซื้อหนังสือพิมพ์หางานมาแล้วเราก็มานั่งอ่านหาค้นหางานนะครับที่เราต้องการนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ยุ่งยากมากเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเป็นระบบอินเทอร์เน็ตเป็นระบบ 4G นะครับ วิธีการหางานก็ง่ายมากเลยนะครับแค่คุณมีคอมพิวเตอร์นะครับมีโน้ตบุ๊กนะครับมีโทรศัพท์มือถือนะครับคุณก็สามารถหางานที่คุณต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งช่องทางในการหางานก็มีมากมายนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าหากคุณใช้ Google นะครับคุณก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่าหางาน เจ้าหน้าที่จัดซื้อสมมุตินะครับ ก็ list เจ้าหน้าที่จัดซื้อทั้งหมดก็จะออกมาให้คุณเห็นคุณก็สามารถนั่งหาได้เลยนะครับโดยที่คุณไม่ต้องนั่งรถไปตามนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเหมือนสมัยก่อนนะครับ หรือถ้าหากคุณใช้อีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นเว็บไซต์ในการหางานนะครับยกตัวอย่างเช่น JobDB นะครับ Job Thai นะครับ Job Top กันเป็นต้นนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ เข้าไปตามเว็บไซต์ของบริษัทนั้นๆได้เลยนะครับแล้วเราก็ไปค้นหางานว่า career หรือว่าเปิดรับสมัครงานนะครับเราก็ไปคลิกดูได้เลยนะครับว่ามีตำแหน่งงานอะไรว่างบ้างนะครับหรืออีกช่องทางหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นก็คือเราใช้เว็บไซต์ของ Agency Recruitment นะครับเราก็เข้าไปในเว็บไซต์ของเขาไปกรอกข้อมูลประวัติแล้วก็ไปหางานในเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายมากครับง่ายกว่าในอดีตมากเลยนะครับ เทคนิคที่2นะครับ เทคนิคถัดไปนะครับ เราต้องทำการ list นะครับ list งานที่เหมาะสมกับเราที่เราค้นหามาจากเทคนิคที่1นะครับ เราทำการ list ทั้งหมดเลยนะครับ โดยไม่สนใจว่าจะเป็นอยู่ที่ไหนเป็นบริษัทอะไร ตำแหน่งอะไรเราไม่สนใจนะครับ เรา list ออกมาเลยครับ list งานทั้งหมดที่เราหามาได้จากเทคนิคแรกนะครับ โดยวิธีการ list นะครับ list งานรายการงานที่เราค้นหามาได้นะครับ เราอาจจะเรียงตามตัวอักษรของชื่อบริษัท หรือเราอาจจะเรียงตาม จังหวัดหรือ area นั้นๆที่บริษัทนั้นตั้งอยู่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ทุกท่านนะครับ ที่ต้องการจะ list เลยนะครับหรือว่าจัดกลุ่มเลยนะครับ ก็ทำตามใจชอบเลยนะครับ โดยไม่ต้องสนใจว่า งานนั้นเราจะชอบหรือไม่ชอบ หรือว่าอยู่ไกลไม่ไกลเงินเดือนน้อยเงินเดือนมากนะครับ หรืออาจจะตำแหน่งที่เราไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ต้องสนใจนะครับ list ทั้งหมดงานที่เราหามาได้ทั้งหมด ออกมาก่อนนะครับ สำหรับเทคนิคถัดไปนะครับ เทคนิคที่3นะครับก็คือ เราต้องทำการเรียงลำดับนะครับ เรียงลำดับงานที่เรา list ไว้นะครับ เรียงลำดับตามความเหมาะสมที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการงานใกล้บ้านนะครับ เราก็เอา area ของบริษัทนั้นๆตั้งเป็นหัวข้อหลักนะครับ แล้วเราก็เรียงลงมา หรือเราจะเรียงจากตำแหน่งนะครับ เราก็เอาตำแหน่งที่สูงที่สุดนะครับ ในงานที่เรา list ออกมานะครับ เรียงลงมา หรือเราจะจัดกลุ่มเป็นงานที่เราชอบนะครับเราก็ list ออกมา หรือบริษัทที่เราชอบเราก็ list ออกมา ตามความสะดวกที่ทุกท่านต้องการเลยนะครับ สำหรับเทคนิคที่ 4 นะครับ เทคนิคถัดไปนะครับก็คือ ทำการเขียนเรซูเม่หรือ CV นะครับ ให้เหมาะสมกับงานนั้นๆนะครับ ที่คุณ list ออกมานะครับ ที่คุณจัดเป็นกลุ่มจัด priority มันออกมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณจะไปสมัครงานในตำแหน่ง Production Engineer นะครับ คุณก็ต้องทำการเขียนเรซูเม่ของคุณนะครับ ให้ match กับตำแหน่ง Production Engineer นะครับของบริษัทนั้นๆด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เขาต้องการคนที่ มี ผลงานในการ improvement หรือว่าการทำ cost reduction นะครับ ในเรซูเม่ของคุณนะครับ คุณต้องมี ประสบการณ์ในการทำงานหรือทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการลด cost นะครับ หรือว่าการทำ cost reduction นะครับ หรือถ้าหากเขาต้องการคน ยกตัวอย่างเช่น เราไปสมัครงานตำแหน่งพนักงานเชื่อมนะครับ เขาต้องการพนักงานที่เชื่อม ใต้น้ำนะครับ เราในเรซูเม่ของเรานะครับ เราต้องกำหนดไปด้วยนะครับว่าเรามีประสบการณ์ในการเชื่อมใต้น้ำและก็ต้องแนบใบ certificate เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นเทคนิคในการเขียนเรซูเม่หรือ CV นะครับ ต้องทำการเขียนเรซูเม่หรือ CV นะครับ ให้ match กับตำแหน่งนั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าให้ดีก็คือสมมุติคุณไปสมัครงาน 5 ที่นะครับ เรซูเม่ใน 5 ที่ไม่ควรจะเหมือนกันนะครับ ควรจะ match กับบริษัทที่คุณไปสมัครนะครับ คุณต้องไปอ่านดู job description ของบริษัทที่คุณจะไปสมัครนะครับ ในตำแหน่งงานที่คุณจะสมัคร แล้วคุณต้องทำการเขียนเรซูเม่นะครับ ให้ match กับ job description ที่เขากำหนดไว้นะครับ แต่ว่าคุณต้องทำได้จริง ๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเขียน apply ไปแล้วทำไม่ได้ก็เวลาคุณไปทำงานกับเขาจริงๆนะครับ สุดท้ายคุณก็ต้องออกจากงาน เพราะว่าคุณทำงานนั้นไม่ได้นะครับ ต้องเลือกงานที่เหมาะสมนะครับ list งานออกมานะครับ เรียงระดับตามความชอบหรือตามความสำคัญ หรือตามที่คุณเหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุดนะครับ แล้วคุณก็ต้องทำการเขียนเรซูเม่นะครับ ให้ match กับงานนั้นๆนะครับ เพื่อทำการเอาไปสมัคร ตามบริษัทนั้นๆ ที่คุณต้องการนะครับสำหรับเทคนิคถัดไปนะครับ เทคนิคที่ 5 ก็คือเราต้องทำการสมัครงานนะครับ หลังจากที่เรามีเรซูเม่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำการยื่นใบสมัครไปตามบริษัทต่างๆ ที่เรา list ไว้นะครับ ตามที่เรา priority ไว้นะครับ วิธีการยื่นใบสมัครก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ในปัจจุบันอาจจะยื่นผ่านเว็บไซต์นะครับ ยื่นเป็นจดหมายก็ได้นะครับ หรือว่าส่งเป็นอีเมล electronic mail นะครับ หรือถ้าหากใครสะดวกก็ไปยื่นใบสมัครตามหน้าโรงงานก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เร็วมากขึ้นนะครับ เทคนิคในการยื่นใบสมัครนะครับ ควรจะยื่นแค่อาทิตย์ละ 2-3 ที่นะครับ หรือว่า 2 อาทิตย์ 5 ที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเรายื่นมากเกินไปนะครับ จะทำให้เราจัดคิวในการไปสัมภาษณ์งานนะครับสับสนแล้วก็มันจะมากเกินไปในการที่คุณไปสมัครงานนะครับ ในการที่คุณต้องไปสัมภาษณ์งานนะครับทำให้คุณต้องเสียเวลาในการทำงานปัจจุบันของคุณอยู่นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะต้องลางานไปสัมภาษณ์งานอะไรอย่างนี้นะครับ หรือถ้าหากใครตกงานอยู่นะครับ ก็ยื่นสมัครไปได้เลยครับ เต็มที่นะครับ ตามใจชอบของคุณเลยแน่นะได้เลยนะครับสำหรับเทคนิคถัดไปนะครับ เทคนิคสุดท้ายนะครับ เทคนิคที่ 6 ครับ นั่นก็คือเราต้องทำการเตรียมตัวเพื่อการสัมภาษณ์งานที่ดีนะครับ ช่วงที่เรารอบริษัทนะครับ หลังจากที่เรายื่นใบสมัครไปแต่ละบริษัทแล้วนะครับ เราช่วงที่เรารอเขาเรียกสัมภาษณ์งานนะครับ เราต้องทำการเตรียมตัวเราให้พร้อมนะครับสำหรับการสัมภาษณ์งานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องไปทำบุคลิกของเราให้ดีนะครับ เตรียมชุดให้พร้อมนะครับ ชุดต้องสง่านะครับ บุคลิกต้องดี ผมหนวดต้องตัดโกนให้เรียบร้อยนะครับ ต้องหาชุดที่สุภาพเรียบร้อยนะครับ เพื่อในการสัมภาษณ์งานนะครับ จะได้มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ และนอกจากนั้นคุณต้องวางแผนในการเดินทางด้วยนะครับ สมมุติคุณสมัครงานไว้ที่ จังหวัดชลบุรีนะครับ คุณต้องหาวิธีการเดินทางวางแผนการเดินทางนะครับของคุณเพื่อไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับยังไงให้ทันเวลาในการสัมภาษณ์งานนะครับเป็นต้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น 6 เทคนิคง่ายๆนะครับ ในการหางานยังไงให้ได้งานนะครับ ก็เริ่มจากเราต้องหางานนะครับ ค้นหางานนะครับ ทั้งหมดที่เกี่ยวกับตัวเราที่เกี่ยวกับความสามารถของเรานะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการ list นะครับ list up ทั้งหมดนะครับ list up งานทั้งหมดที่เราหามาได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาจัดหมวดหมู่นะครับ ตามที่ความต้องการที่เราชอบหรือตาม ตรงกับความสามารถของเรามากที่สุดนะครับ สมมุติคุณต้องการหางานที่ เป็น Production Engineer นะครับ คุณก็ต้องเอา Production Engineer ไว้กลุ่มแรกๆนะครับ ในการหางานหรือคุณสมมุติคุณอยากได้งานที่จังหวัดชลบุรีนะครับ คุณก็ต้อง จัดหมวดหมู่เป็นจังหวัด แล้วก็เลือกบริษัทที่ ดีๆ หรือว่าบริษัทที่คุณชอบนะครับไว้อันดับต้นๆแล้วเพื่อในการสมัครงานนะครับ หลังจากนั้นคุณก็ต้องมาทำการเขียนเรซูเม่นะครับหรือ CV นะครับ ให้ตรงกับตำแหน่งงานของบริษัทนั้นๆ ตาม job description ที่เขาต้องการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณก็ต้องทำการยื่นใบสมัครนะครับ ยื่นสมัครงานไปแต่ละที่ที่คุณ เขียนเรซูเม่มานะครับ คุณต้องยื่นไปทุกๆที่นะครับ โดยจัดการวางแผนในการยื่นให้เหมาะสมนะครับ เพราะว่าคุณต้องจัดเวลาในการไปสัมภาษณ์งานอีกด้วยนะครับ สุดท้ายคุณก็ต้องมาทำการเตรียมตัวในการสัมภาษณ์งานนะครับ เพื่อที่การสัมภาษณ์งานของคุณจะได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ยังไงสำหรับคลิปถัดไปนะครับคลิปหน้านะครับ ผมก็จะเอาเทคนิคในการ เขียนเรซูเม่นะครับ เขียนเรซูเม่ยังไงให้ได้งานนะครับ หรือ สัมภาษณ์งานนะครับ เทคนิคในการสัมภาษณ์งานนะครับ สัมภาษณ์งานยังไงให้ได้งานนะครับ สำหรับสถิติของผมเองนะครับ ตัวผมเองส่วนตัวนะครับ ก็ ตั้งแต่สัมภาษณ์งานมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยพลาดสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ที่พลาดก็คือ ลองไปสัมภาษณ์งานในตำแหน่งที่ไม่ match กับความสามารถของตัวเองนะครับ จึงทำให้ไม่ได้งานนั้นๆไปนะครับ แต่ถ้า ไปสมัครงานหรือว่าสัมภาษณ์งานในตำแหน่งที่ match กับความสามารถของผมเองนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้งานทั้งหมดนะครับ ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่อง YouTube Channel Die Casting and Engineering Knowledge Sharing นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับข้อมูลดีๆ ความรู้ดีๆ นะครับ ของช่อง YouTube Channel Die Casting and Engineering Knowledge Sharing นะครับ สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนได้งานตามที่ทุกๆคนต้องการในเร็วๆวันนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สู้ๆนะครับ